สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งป่ามันพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเลาะเบิ่งมัน <laughs> เลาะเบิ่งมันแล้วๆ บัดสิเมือบัดเหลียวเบิ่งข้างทางบัดพ้อหมู่เห็ดปวกพี่น้อง พ้อหมู่เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกไก่น้อย พ้อเห็ดปวกไก่น้อยแล้วสิมาเก็บเอาดอก หยิบกระทง เฮ็ดกระทงใบสักกัน นี่กำลังเก็บเอาอยู่ล่ะพี่น้อง กระทงเก็บ หาเห็ด เฮ็ดกระทงเก็บกัน กำลังว่าสิเมือแล้วไปเบิ่งมันซั่นดอก เดี๋ยวมาข้างทางบัดพ้อ โอ้ย หมู่เห็ดปวกไก่น้อยตัว เมือหมกเมือซุปกันซั่นดอก ดอกอันพองามๆนี่แหละ ดอกตุ่มๆพอดี ดอกบ่แก่ เอาเก็บ เก็บ ดอกบ่แก่พอดีพอดีพี่น้อง ได้เก็บมาแมง อุ๊ย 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 ขวม <laughs> อู้ย เสียงมอไซค์กัน นี่ดอกงามๆพี่น้อง บ่ได้เอาอิหยังมานำดอก หยิบแต่กระทงนี่ มื้อนั้นออกมาฉีดฮอร์โมนก็เห็นจังซี่ล่ะ เอาไปซุปก็ยังสิแซ่บๆอยู่ซั่นดอก เก็บ วิขี้ดินตกใส่ละ นี่ ดอกก็อวะพอดีพอดี เอาหมกก็แซ่บพี่น้องเนาะ หมกกัน หมกหม้อใส่บักพริกอ่อนๆ ผักอีตู่ลงใส่แล้วก็หอมหุยดีอยู่เด้ ซุปใส่บักพริกอ่อนก็แซ่บคือกันเนาะ เอาเก็บ บ่เห็นหน้าคนดอก <laughs> ดอกงามๆ ดูมื้อนี้มันบ่แก่ ดอกพอตุ่มๆไปเลยล่ะ ซ้ำบ่พ้อเห็ดปวกอันนั้นเนาะ ซุมดอกใหญ่ๆเนาะ สิได้ไปหาเลาะเบิ่งทางในตัวนี้ เห็ดปวก
เขาเจ้าเก็บจังได๋
นี่แหละ เด็ดขามันนี่แหละ เก็บไปเด็ดใส่ ดอกน้อยๆเป็นตาล้างยาก <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้ อู้ ผีทึมหนึ่งพี่น้อง แล้วยางเหยียบ เนี่ย นี่ คือขึ้นนำป่าเนาะ ดอกตุ่มๆ นี่ คือหญ้าหก ได้เปิดหาเอาพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ นี่หมู่หนึ่ง พี่หมู่หนึ่ง นี่หมู่หนึ่ง ขี้ไก่กือกำลังจ่อ โอ้ ลมก็มาแล้ว ลม ใส่กระทงพี่น้อง ทงไม้สัก ขี้ไก่กือจ่อ โอ้ เอา นี่แหละใส่กระทงพอได้หมก หนึ่งกระทงหนึ่ง เอาจักสองกระทงนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้นั่นอยู่ดอกเนาะ <coughs> พ้อข้างทางก็เลยจอดรถเก็บ พอได้ไปซุปแลง เก็บต่อกันดอกพี่น้อง มันได้เด็ดขาไปนำเนาะ <laughs> เอา หากินจังซี่ละ อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บต่อกันพี่น้องบัดนี้ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แสน ชาแนลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บต่อกัน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ